ในโลกที่อะไรก็เป็นไปได้ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องราวของนักแสดงหมา หรือจะเรียกว่าหมานักแสดงดีแหละครับที่ได้เงินมากกว่านักแสดงที่เป็นคน ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งเอ็กซ์ตร้าภายในกอง หรือแม้กระทั่งหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงแบบสุดๆในยุคนั้นด้วย ส่วนจะมีน้องๆตัวไหนบ้างก็ลองไปฟังกันดูนะครับ ตัวที่1ครับลินทินทินน่าจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหมานักแสดงที่เป็นตำนานเลยก็ว่าได้ครับกับลินทินทินซึ่งผมจะขอเรียกว่าลินตี้ก็แล้วกันนะครับจะมีสัตว์กี่ตัวครับที่สามารถมีชื่อตัวเองอยู่บนโปสเตอร์หนังได้ จะมีสัตว์กี่ตัวครับที่ได้รับเงินแยกอีกทีหนึ่งนอกจากเงินที่ต้องจ่ายให้กับพี่เลี้ยงแล้วด้วยนะครับจะมีสัตว์อีกกี่ตัวครับที่มีนักข่าวเนี่ยเขียนหนังสือให้เป็นชีวประวัติเดี๋ยวหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่าลินทินทิน The Life and the Legend ครับโดยหนังสือเนี่ยก็มีการเล่าถึงจำนวนเงินที่ลินตี้นั้นทำได้ครับโดยรายได้มากที่สุดที่เคยได้คือ 2,000 เหรียญต่อสัปดาห์ครับซึ่งลินตี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1920 นะครับช่วงปี 20 นั่นแหละและรู้ไหมครับว่าราคาทองตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำหนัก 1 บาทมีราคาเพียงแค่ 20 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 700 บาทเท่านั้นครับแม่อยากเป็นหมากันเลยทีเดียวครับนอกจากนี้เนี่ยพี่ลินตี้เนี่ยครับยังเคยเล่นหนังร่วมกับวิลเลียมคอลลินครับซึ่งเราหลายๆคนก็คงไม่รู้จักเขาแม้แต่ผมก็ไม่รู้จักครับแต่ว่าชายคนนี้เนี่ยสำคัญมากพอที่จะอยู่ใน Hollywood Walk of Fame ครับและเขาก็มีรายได้ 150 เหรียญต่อสัปดาห์ในการเล่นหนังเรื่องนี้ครับส่วนลินตี้ของเรานั้นได้ 1,000 เหรียญต่อสัปดาห์ครับเรียกได้ว่าแพ้หมาก็วันนี้นี่แหละครับ ตัวที่2ครับโตโต้หมาน้อยใน Wizard of Oz ครับมีข่าวลือมากมายว่าเจ้าโตโต้นั้นมีรายได้ต่อสัปดาห์มากกว่าจูดี้การแลนด์ครับหรือว่าน้องนางเอกภายในเรื่องนั่นแหละซึ่งความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับเจ้าโตโต้เนี่ยมีรายได้ 125 เหรียญต่อสัปดาห์ครับส่วนจูดี้เนี่ยมีรายได้อยู่ที่ 500 เหรียญต่อสัปดาห์ซึ่งเรื่อง Wizard of Oz นั้นถูกฉายในปี 1939 ครับแต่ว่าการที่เจ้าโตโต้นั้นรายได้ 125 เหรียญต่อสัปดาห์ก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยที่สุดนะครับเพราะยังมีนักแสดงเอ็กซ์ตร้าอีก 128 ชีวิตครับที่ได้น้อยกว่ารวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่าตัวมัมคินซึ่งผมก็ไม่รู้จักเลยนะครับหรือว่าเจ้า3ตัวนี้ภายในเรื่องนี่แหละได้ 100 เหรียญต่อสัปดาห์แล้วก็ถูกหักหัวคิว 50% เท่ากับนักแสดง3คนนี้ได้แค่คนละ 50 เหรียญเท่านั้นครับ ตัวที่3ครับ Crystal the Monkey หนึ่งในลิงที่ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยต้องเคยเห็นสักครั้งในชีวิตครับจากหนังสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าน้องเขาเล่นหลายเรื่องมากเหลือเกินครับโดยคริสตัลเนี่ยเริ่มเล่นหนังตั้งแต่ช่วงปี 1997 ครับโดยผลงานที่เราน่าจะมีโอกาสได้เห็นก็คือใน Hangover ภาคที่ 2 ครับ Night and the Museum แล้วก็หนังแล้วก็ซีรีส์อีกเกือบ 10 กว่าเรื่องครับซึ่งพอมี list เยอะขนาดนี้ครับก็มีหนึ่งในเรื่องเหล่านั้นครับที่ลิงมีรายได้มากกว่าคนครับก็นะครับหมายังได้เยอะแล้วลิงจะไม่ได้ได้ยังไง โดยมันเนี่ยได้เล่นภายในซิทคอมเรื่อง Animal Practice ครับซึ่งไม่ได้แค่เล่นธรรมดานะครับแต่ยังถือเป็นหนึ่งในตัวชูโรงที่ marketing ของช่อง NBC ใช้ในการโปรโมทด้วย ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการโชว์รายได้ของนักแสดงในซีรีส์แนว comedy ทั้งหมดนะครับเจ้าคริสตัลเนี่ยอยู่อันดับที่ 5 ครับโดยมีรายได้ถึง 12,000 เหรียญต่อตอนเลยทีเดียวครับส่วนนักแสดงเกินครึ่งเรื่องเนี่ยก็มีรายได้น้อยกว่าเจ้าลิงนี่ทั้งหมดครับซึ่งรายได้ทั้งหมดก็รวมๆประมาณ 108,000 เหรียญเลยทีเดียวสำหรับเรื่อง Animal Practice ที่เจ้าคริสตัลได้ไปครับ 4 ครับในปี 1943 เนี่ยมีหนังแฟรนไชส์เรื่องหนึ่งเปิดตัวนั่นก็คือ Lassie Come Home ครับเป็นเรื่องราวของหมาในครอบครัวหนึ่งที่ชื่อว่า Lassie ครับนำแสดงโดยอดีตหมา K9 หรือว่าหมาตำรวจที่ชื่อว่าพาวครับถึงแม้ว่าข้อมูลรายได้ของพาวจะไม่มีที่ยืนยันเป็นที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าเจ้าพาวนั้นเนี่ยเคยมีรายได้มากกว่านักแสดงคนหนึ่งนั่นก็คืออลิซาเบธเทเลอร์ครับหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ถูกจัดอันดับให้เป็นนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมตลอดกาลแต่ก็โอเคแหละครับในสมัยนั้นเนี่ยยังเป็นช่วงวัยเด็กของเธอแล้วก็น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆที่เธอเล่นด้วยซ้ำครับก็คงไม่แปลกที่จะมีรายได้น้อยกว่าหมาครับ อันดับที่ 5 ครับในปี 1966 ครับมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Manos the Hand of Fate โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถูกยกให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่โคตรแย่ตลอดกาลครับจากการที่เอลปาโซเซลขายปุ๋ยเนี่ยอยากจะสร้างหนังขึ้นมาสักเรื่องเพราะพี่เขาเนี่ยเชื่อว่าใครก็สร้างหนังได้พี่แกเหมาหมดเลยครับทั้งกำกับเขียนบทรวมถึงแสดงเองครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รวบรวมนักแสดงแล้วก็ถ่ายเสร็จภายใน 8 วันโดยสัญญากับเหล่านักแสดงว่าเมื่อทำกำไรจากหนังแล้วเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตัวให้แน่นอนครับจากทุนที่ใช้ไปทั้งหมด 19,000 เหรียญครับแต่กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครได้เงินแม้แต่คนเดียวครับเพราะว่ามันเจ๊งไม่เป็นท่านั่นเองแต่ว่าในเรื่องนั้นครับมีหมาอยู่ตัวหนึ่งและมันก็ได้อาหารหมามูลค่ารวม50เหรียญครับเป็นค่าจ้างดังนั้นคนเดียวที่ได้ค่าจ้างจากเรื่องนี้ก็คือน้องหมานั่นเองครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์นักแสดงนะครับที่มีรายได้มากกว่านักแสดงที่เป็นคนเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า อยากจะมีสัตว์เลี้ยงที่มันหารายได้ให้เราแบบนี้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ต้องสู้กันต่อไปเหมือนกับ Subscribe ที่พวกเราเนี่ยต้องการจะได้1ล้านภายในปีนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้มีคลิปแบบนี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับหนังออกมาอีกก็กด Subscribe ครับกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกเราไว้หน่อยว่าชอบอะไรแบบนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตอนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ